จุฬาจับมือ หก พันธมิตร เอ ไอ ชั้นนำ เปิดหลักสูตรผู้บริหารระดับสูง NEXUS เอ ไอ ตามวิสัยทัศน์ เอ ไอ University ผู้นำยุคใหม่ต้องมีความรู้ความเข้าใจในปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมองเห็นความสำคัญในการพัฒนาผู้นำในองค์กรต่างๆ ให้มีความรู้ความเข้าใจด้าน เอ ไอ เพิ่มศักยภาพและสร้างเครือข่ายผู้นำยุคใหม่ โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจับมือองค์กรพันธมิตรที่มีบทบาทสำคัญทั้งในระดับชาติและระดับโลก หก พันธมิตร เปิดหลักสูตร NEXUS เอ ไอ พร้อมขับเคลื่อนประเทศด้วยปัญญาประดิษฐ์สู่อนาคตที่ยั่งยืนและแข่งขันได้ค่ะ
ครับคงปฏิเสธไม่ได้ว่า เอ ไอ นะครับไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือนะครับแต่เป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จในการพัฒนายุทธศาสตร์ขององค์กร แล้วก็ตอนนี้หลักสูตรออกมาเยอะมากนะครับแต่เราวันนี้อยากจะเสนอหลักสูตรนะครับที่เป็นหลักสูตรที่เปลี่ยนองค์กรได้อย่างแท้จริงนะครับนะหลักสูตรที่เกิดขึ้นเป็น NEXUS เอ ไอ ที่เกิดขึ้นโดยหลายๆภาคส่วนนะครับก็เลยเป็นหลักสูตรวันนี้นะครับสำหรับผู้บริหารนะครับระดับสูงที่ต้องการนำ เอ ไอ ไม่ใช่ไปเป็นเครื่องมือและมาเป็นแค่ผู้ใช้ แต่นำ เอ ไอ ไปเป็น Key Success Factor เป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จในการขับเคลื่อนนะครับยุทธศาสตร์ของท่านนะครับ หลักสูตรนี้จึงนะครับนะกำหนดขึ้นนะครับสำหรับผู้บริหารระดับสูงนะครับ ซึ่งจากหลากหลายภาคส่วนและที่สำคัญนะครับท่านก็จะได้มีพันธมิตรนะครับนะจากผู้เข้าอบรมด้วยความแตกต่างนะครับนะของหลักสูตรนี้นะครับคือหนึ่งนะครับเป็นเกิดจากหลากหลายภาคส่วนนะครับมาร่วมกันทั้งภาครัฐและเอกชนนะสองนะครับเป็นหลักสูตรนะครับที่มีความเป็นสากลนะครับแล้วก็สามนะครับนะเป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นให้นะครับเกิดนะครับมิตรภาพกันระหว่างผู้เข้าอบรมด้วย และสุดท้ายนะครับเกิดจากหลักสูตรนะครับนะเป็นการสร้างคอนเทนต์เนื้อหาเหมาะสำหรับการสร้างนโยบาย เอ ไอ ไม่ใช่แค่การใช้ เอ ไอ นะครับซึ่งมีหลายๆนะครับนะหน่วยงานนะครับร่วมกันสร้างหลักสูตรนี้ครับเชิญท่านรองครับ
ครับผมก็ตั้งขอขอบพระคุณนะครับทาง partner ที่สำคัญทั้ง หก ท่านนะครับที่มาอยู่ร่วมกันในวันนี้นะครับก็คือตั้งแต่ ดีป้า นะครับ เน็กเทค เอ็ดด้า นะครับ Google Microsoft และ เอ ดับเบิลยู เอส นะครับทั้ง หก ภาคส่วนที่มาร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนี้นะครับจะมาร่วมกันนะครับ เสริมสร้างหลักสูตรนะครับให้ท่านผู้บริหารระดับสูงนะครับที่มาเข้าสู่หลักสูตรเนี่ยครับได้สามารถนะครับตอบโจทย์ของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ยุทธศาสตร์ เอ ไอ นะครับหากท่านผู้บริหารมีคำถามนะครับว่าเราจะวางยุทธศาสตร์ เอ ไอ นโยบาย เอ ไอ ในองค์กรอย่างไรดีนะครับหลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรที่ตอบคำถามเหล่านั้นนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้มาร่วมกันแล้วก็ immerse นะครับมีประสบการณ์ที่แท้จริงนะครับร่วมกับ ทางภาคเอกชนที่เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี เอ ไอ ทั้งสามที่มาร่วมกับเราในหลักสูตรนี้ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ วันนี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขนนะครับนะทุกคณะนะครับทุกทีมนะครับนะทำให้หลักสูตรนะครับมีความโดดเด่นนะครับ ทั้งทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็คณะภาษาศาสตร์เทคโนโลยีเชิญท่านคณบดีครับ
ครับหลักสูตรนี้ก็จะเน้นนะครับไม่ได้เฉพาะเรื่องของการใช้งานด้วย เอ ไอ อย่างเดียว แต่ให้เข้าใจเรื่องของหลักการคิดที่มาที่ไปของการดำเนินงานว่าอย่างไร สามารถทำให้นักธุรกิจนะครับรวมถึงการวาง policy เนี่ยวางยุทธศาสตร์ implementation optimization เอ ไอ ได้เหมาะสมกับธุรกิจได้อย่างยั่งยืนนะครับ
ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับพอเรื่องของ เอ ไอ ไม่ได้เป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเพราะว่าคนที่จะมอง เอ ไอ เนี่ย ต้องบูรณาการกับเรื่องของ management นะครับแล้วก็การเอาไปใช้นะครับ เชิญท่านคณบดีครับ
ครับเราเชื่อว่าหลักสูตร เอ ไอ ตรงนี้ครับจะเป็นหลักสูตรที่เราจะให้ผู้บริหารขององค์กรต่างๆครับมีความเข้าใจ มีความรู้ในเรื่องของการนำไปใช้นะครับรวมถึงอย่างยิ่งสำคัญครับเรื่องของการวางนโยบายต่างๆและต้องบอกว่าหลักสูตรนี้ครับเป็นหลักสูตรในระดับที่เรามีเป้าหมายครับเป็นระดับของผู้บริหารระดับสูงนะครับต่อไปเนี่ยทั้งสองคณะเราก็จะมีหลักสูตรที่ตามมานะครับเพื่อเป็นหลักสูตรที่จะมีให้กับผู้บริหารระดับกลาง ผู้บริหารในระดับต้นนะครับจะได้มีความเข้าใจ แล้วก็สามารถที่จะมีกรอบแนวคิดเดียวกันในเรื่องของการบริหาร เอ ไอ ในองค์กรครับ
ผมว่าผลประโยชน์ที่ได้นะครับไม่ได้เป็นแค่หลักสูตรนะครับที่พัฒนาผู้บริหารองค์กร แต่เป็นหลักสูตรที่เปลี่ยนประเทศไทยนะครับนะวันนี้ประเทศไทยนะครับหลาย ๆ องค์กรคงจะเข้าใจเรื่องของ เอ ไอ เป็นอย่างดี แต่การนำ เอ ไอ ไปเป็นยุทธศาสตร์เพื่อสร้างปัจจัยแห่งความสำเร็จนะครับเป็นเรื่องยากอีกระดับหนึ่ง วันนี้สิ่งที่คาดหวังคือผู้บริหารระดับสูงกลับไปแล้วนะครับไปเปลี่ยนองค์กรนะครับแล้วก็เปลี่ยนพลังขององค์กรของท่านให้สำเร็จ และท่านจะเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงนะครับนะพัฒนาประเทศไทยอย่างยั่งยืน นี่คือบริบทสุดท้ายคือการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะครับจากหลักสูตรของเรา Nexus นะครับไปยังนะครับผู้บริหารทั่วทั้งประเทศในประเทศไทย และนี่คือเป็นหลักสูตรที่เกิดขึ้นเป็นหลักสูตรนะครับครั้งแรกเราเชื่อว่าจะมีรุ่นต่อๆไปนะครับแล้วก็เรารับจำนวนจำกัดนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นหลักสูตรที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประเทศไทย โดยอาศัยเทคโนโลยีที่เราสร้างเอง โดยไม่ต้องใช้ เอ ไอ จากต่างชาติด้วย จุฬาลงกรณ์มหาลัยมี เอ ไอ เป็นของตัวเองนะครับเราเป็นผู้สร้างเราไม่ได้เป็นแค่ผู้ใช้ วันนี้การนำ เอ ไอ ของประเทศไทยนะครับไปใช้บูรณาการพร้อมกับนะครับความรู้ระดับนานาชาติ นั่นคือปัจจัยที่อยากจะขับเคลื่อนประเทศและขับเคลื่อนองค์กรของประเทศไทย และเป็นกำลังใจให้กับผู้บริหารระดับสูงของทุกๆ องค์กรครับ
Audio Jungle.